วันหนึ่งได้กี่ถุงคะวันหนึ่งได้กี่ถุงนี้ขายได้กี่ถุงได้
ได้ประมาณ 4,000 5,000 แบบวันหนึ่ง
วันหนึงอะนะโอ้พวกก็ซื้อไปกินก่อนเปิดบวชใช่ไหมอ๋อ
4,000ถุงหรือ4,000 บาท
4,000 บาท
โอ้ความสดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
100%
ครับ
ปีเราขายประมาณนัก20 กว่าปีแล้วขายมาเราขายกล้วยสด
20 กว่าปีแล้วเหรอครับ
20 กว่าปีขายที่นี่ตลอด
ครับ
นะเพราะว่ากล้วยของเราไม่ได้ผสมอะไรกล้วยสด
ครับ
ขายได้
แม้จะมีข่าวมีอะไรนี่คนก็ยังมาเยอะเหมือนเดิมเนาะคนไม่ได้บางตาลงเลย
ได้มากเลยค่ะ
ครับ
ที่นี่แม้จะเน้นขนมหวานสำหรับพี่น้องชาวมุสลิมที่ลาบวชหรือละศีลอดในแต่ละวัน แต่ตลอดทางเราพบเห็นคนไทยพุทธไม่น้อยนะครับ ที่เดินชิมช็อปอาหารผ่านถนนเส้นนี้
ปกติเวลามีเดือนรอมฎอนแบบนี้เราเคยมาเที่ยวตลาดแบบนี้บ่อยไหม
เออไม่ค่ะ ปีนี้ปีแรกที่มา
ปีนี้ปีแรกที่มาใครแนะนำมาครับ
ใช่ เพื่อน
คนในพื้นที่
ครับผมเป็นมุสลิมพอดีครับผมเป็นมุสลิมแล้วมาซื้อตรงนี้บ่อย
ครับ
ก็เลยแนะนำเพื่อนช่วงเปิดบวชมา
ครับ
ซื้อตรงนี้มาเพราะว่าของขายเยอะ
เป็นคนพุทธอย่างน้องเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
พัทลุงค่ะ
คนพัทลุงแล้วก็มาอยู่ที่ปัตตานี
ค่ะ
เราก็มาเดินได้
ใช่
ครับของเยอะไหม
เยอะค่ะ เยอะมาก
กินเป็นหรือเปล่าเนี่ย
กินเป็น
กินเป็น
กินง่ายที่นี่
เหมือนเมื่อกี้ตะปงอะไรนะตะปง
ตือปงปุงงอ
ไหนโชว์ของกินหน่อยสิได้อะไรมาบ้าง
ไก่ย่างกับหมี่ไก่ฉีกค่ะ
มีไก่ฉีก
นี่เพื่อนซื้อโรตีปลาแยมา
ไหนดูหน่อย คืออะไร
คือโรตี
คือโรตี
โรตีแล้วก็มีแกงกินกับแกงครับผม
กินกับแกง
ครับผม แล้วก็มันจะมีอันหนึ่งคือเป็นซอสถั่วหวานครับผมเลือกได้จะเอาไหน
เดี๋ยวพี่ดูหน่อยสิ
นี่ครับ
โอ้เขามีซอสมีโรตีกินกับเป็นซอสแบบ
ฉีกกินเลยไม่ต้อง
ฉีกกินเลย